ให้โชคใหญ่เป๊ะก่อนสิ้นปี คอหวยแห่ขอเลขเด็ดพ่อปู่ฤาษีสิงห์3ตัวโผล่ชัดจัดหนักอีกงวดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A VARIETY ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลังจาก พ่อปู่ฤาษีสิงห์นะคะ ให้โชคส่งท้ายปีนะคะเฮงกันทั่วหน้านะคะเฮงทั่วตลาดเลยนะคะ ชาวบ้านนะคะเลยมาขอเลขเด็ดเร็วขึ้นเลยนะคะ ที่อาสมพ่อปู่ฤาษีสิงห์นะคะ ตั้งอยู่ภายในตลาดตาแงะตรงข้ามตลาดชายแดนช่องจอมนะคะ เลขที่ 83 หมู่ 5 ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะ ชาวบ้านนะคะพากันนำดอกไม้ธูปเทียนผลไม้ต่างๆ มากราบไหว้ขอโชคขอลาภและก็มาทำพิธีเซ่นไหว้รูปปั้นพ่อปู่ฤาษีสิงห์นะคะ โดยมีนายวิเชียรชูกล้าอายุ 69 ปีเป็นเจ้าของตลาดนะคะ ได้นำชาวบ้านนะคะ มาขอโชคขอลาภนะคะ โดยการนำ ของเซ่นไหว้ต่างๆมา เซ่นไหว้นะคะ โดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมที่พ่อปู่ฤาษีสิงห์ชื่นชอบเป็นพิเศษตามที่ร่างทรงระบุไว้ก่อนหน้านี้นะคะ มากราบไหว้บูชาในวันพุธนะคะ ซึ่งเป็นวันที่พ่อปู่ฤาษีสิงห์เกิดนะคะ หลังจากชาวบ้านนะคะได้โชคในงวดสิ้นปีที่ผ่านมานะคะ โดยเลขธูปจีนที่โผล่ขึ้นมาคือ 698 นะคะ แล้วก็เลขที่ร่างทรงถามว่า 1 ปีมีกี่วันนะคะ ชาวบ้านตอบว่า 365 วันนะคะ หลังจากนั้นก็นำเลข 3 ตัวสลับกันไปสลับกันมานะคะ ปรากฏว่าเลขท้าย 2 ตัวออก 36 ชาวบ้านเฮงกันทั่วหน้าเลยนะคะ วันนี้ชาวบ้านก็เลยมาแก้บนนะคะ ด้วยการนำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ มาแก้บน ที่ให้โชค ถูกกันไปตามๆกันนะคะ และแน่นอนนะคะ เมื่อมาเซ่นไหว้ก็ไม่พลาดที่จะจุดธูป เพื่อขอเลขเด็ดอีกครั้งนะคะ โดยงวดนี้นะคะ เลขที่ปรากฏขึ้นมาคือเลข 860 นะคะ 860 นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชาวบ้านบางคนบอกว่า 860 8668 0880 0660 ว่าอย่างนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ สำหรับพ่อปู่ฤาษีสิงห์นะคะ เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านตำบลตาแงะเป็นอย่างมากนะคะ เพราะเชื่อกันว่า ให้โชคให้ลาภ และก็สมหวังทุกคนนะคะร่างทรงระบุว่าพ่อปู่ฤาษีสิงห์มักสถิต อยู่ที่นี่มานานหลายร้อยปีนะคะ แล้วก็ และชื่นชอบมะพร้าวน้ำหอมเป็นอย่างมากนะคะ นี่เลยนะคะ ชาวบ้านเขาเฮงแล้วเขาก็มาแก้บนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีคลิปเด็ดๆตัวเลขดัง ๆ แบบนี้นะคะ ส่งมาแบ่งปันให้คนอื่นดูได้ที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ